กว่าจะได้เป็นปลัดอำเภอนะครับ ตอนนี้นะครับในสื่อ Facebook นะครับหลายๆสื่อนะครับกำลังชื่นชมกับท่านปลัดอำเภอนะครับ ก่อนท่านที่ท่านจะได้ว่าเป็นปลัดอำเภอกว่าจะสอบเป็นข้าราชการได้ ท่านก็ผ่านงานหลายอย่างนะครับ ทั้งเป็นพนักงานทั้งเป็นรปภนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะครับ เป็นตัวอย่างหนึ่งของความพยายามนะครับ ถ้ามีความพยายามแล้วก็จะ ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ถ้าเราไม่ล้มเลิกนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึง กว่าจะมาเป็นตัวแทนประกันชีวิตของผมนะครับ ขออนุญาตพูดถึงตัวเองนะครับ ผมเริ่มต้นทำงานนะครับ เมื่อตอนอายุ 14 ปีนะครับ เป็นเด็ก ซื้อรับซื้อซื้อเป็นเด็กรับใช้ซื้อของนะครับ ที่ภัตตาคารนิวกวงเม้งนะครับ แถวเยาวราชนะครับ แถวตลาดเก่านะครับ ก็วิ่งซื้อของในตลาดเก่านะครับ ตลาดเก่าเยาวราช พอปีที่ 2 ขึ้นมาเขาให้เลื่อนเป็นตำแหน่งเลื่อนตำแหน่งให้เป็นเด็กล้างจานนะครับ <coughs> ก็เป็นเด็กล้างจานอยู่หลายปีนะครับ แล้วก็ย้ายมาเป็น ทำงานที่ร้านไดโดมอนนะครับ ร้านอาหารญี่ปุ่นเกี่ยวกับเป็นพวก ร้านเนื้อย่างนะครับ ก็ไม่ได้ล้างจานมาเป็นผู้ช่วยกุ๊กนะครับ ทำอยู่ไม่นานก็ไปสมัครเพื่อนชวนไปสมัครเป็น อยู่ที่เซ็นทรัลชิดลมนะครับ เป็นพนักงานของเซ็นทรัลชิดลมไปขายอาหารญี่ปุ่นนะครับ พวกข้าวห่อข้าวปั้น พวกซาซิมิประมาณนี้นะครับ ทำได้อยู่ปีกว่านะครับ รุ่นพี่ก็ชวนไป ทำงานที่เกาะสมุยนะครับ ช่วงนั้นบอกว่า เกาะสมุยกำลังบูมนะครับ ก็เลยอยากจะไปเป็นผู้ช่วยกุ๊กที่โรงแรมทำงานในโรงแรมนะครับ ก็ได้ไปทำงานที่โรงแรม ที่เกาะสมุยนะครับทำได้อยู่ 2 ปี ก็ต้องไป ทำงานที่กระทรวงกลาโหมนะครับอีก 2 ปีนะครับ ไปเป็นพลทหารนะครับ หลังจากนั้นออกมาก็มาเป็น หนุ่มโรงงานอีกปีหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเป็นนักบินอยู่อีก 9 ปีนะครับ บินทุกวันนะครับ ก็มีบางวันไม่ได้บินนะครับ วันที่ฝนตกนะครับ ก็บิณฑบาตนะครับ เป็นพระอยู่ 9 ปีนะครับ เป็นภิกษุนะครับ หลังจากนั้นก็สึกออกมาก็มาเป็น ตัวแทนประกันชีวิตตั้งแต่ปี 2548 เป็นต้นมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็กว่าที่จะได้มาเป็นตัวแทนนี่ก็ยากลำบากเหมือนกันนะครับ